ตอนนี้อยู่หน้าบ้านค่ะ ไกลคำเหรอไง นั่นก็บ้านดารารัตน์กับบ้านนาช่วยค่ะ นั่งอ่านหนังสือหน้าบ้าน อุ๊ย ร้อนจังเลยเนาะ เหมือนฝนจะตกอะอากาศแบบมันอบอ้าว รู้สึกร้อน เอ๊ะ หรือว่าต้องย้ายเข้าไปนั่งข้างในบ้านเนี่ย เพราะว่ามันเริ่มจะมืดแล้ว เปิดโคมไฟดีกว่า โห ไม่ต้องย้ายไปไหนละ เพราะไฟพัดลมตัวเนี้ย เปิดได้ถึงสองระดับ อยากจะเปิดสว่างมากสว่างน้อยก็ได้ ร้อนๆแบบนี้เราต้องเปิดพัดลมไปด้วย แค่เนี้ยก็นั่งอ่านหนังสือสบายใจเฉิบละ โอ๊ย ยังไม่หายร้อน เปิดแรงกว่านี้ได้ไหม ดีจังเลย ไม่คิดไม่ผิดเลยจริงๆ ที่ซื้อพัดลมตัวนี้มา ราคาก็แสนถูก พกพาก็สะดวก พัดลมตัวนี้นะคะ เป็นพัดลมไร้สาย สามารถพกพาได้สะดวก แล้วก็มีโคมไฟในตัวนะคะ เครื่องเล็กกระจิ๋วเดียวนะคะ แต่สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง ห้า ชั่วโมงเลย สามารถเปิดใช้งานยาวนานถึง ห้า ชั่วโมงนะคะ แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะคะ ขนาดแบตเตอรี่ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิแอมป์และในขณะที่เราชาร์จไฟอยู่นั้น ก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติด้วยนะคะ แสงไฟสามารถปรับได้ถึง สอง ระดับด้วยกันนะคะ ระดับที่หนึ่งแล้วก็ระดับที่สอง อ่ะถ้าอยากรู้ว่าไฟสว่างแค่ไหน เดี๋ยวเราจะปิดไฟให้ดูค่ะ เอาใหม่นะคะ อันนี้คือระดับที่หนึ่งเป็นแสงไฟที่สว่างที่สุดนะคะ แล้วก็ ปรับอีกระดับนะคะ ก็คือซอฟต์ลงมานะ เปิดไฟเลยค่ะ ส่วนแรงลมนะคะ ก็สามารถหมุนปรับได้ตามต้องการเลยนะคะ หมุนปรับไม่ว่าจะเป็นลมเบาหรือลมแรง รุ่นนี้นะคะ แนะนำเลย พัดลมพกพาของเรา พัดลมพกพาไร้สายนะคะ สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง ห้า ชั่วโมงกันเลยนะคะ จะเปิดพัดลมอย่างเดียวก็ได้ หรือจะเปิดไฟอย่างเดียว เปิดควบคู่กันไปก็ได้เลยนะคะ มีสีให้เลือกสองสีด้วยกัน พัดลมไร้สายของเรานะคะ มีให้เลือกสองสี สีเขียวแล้วก็สีชมพู สีเขียวแล้วก็สีชมพูนะคะ ราคาหนึ่งเครื่อง ราคาหนึ่งเครื่อง สามร้อยเก้าสิบ บาท สามร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งให้ฟรีค่ะ